เอา สวยพี่น้อง เอา มีตัว โอ้ ดึงขึ้นพุ่นลงนี่พอดี บรรยากาศแม่น้ำสงครามพี่น้องเช้าเช้าประมาณนี้ วันนี้จะมาตกปลากด เหยื่อหมักคือเก่า นานๆมาที ช่วงนี้ยังยากอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ จะตกตามแนวพี่น้องตามฝั่ง ทั้งนั้น เราจะขึ้นไปทางเหนือ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเหยื่อหมักแล้วก็เบ็ดเบอร์เก้าคือเก่า อุ้ย ปลากดพี่น้องแต้มแรกเลย ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่โพด นี่ไปแล้ว ตัวใหญ่ตรงนี้ โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ย ใครแน่ตัวนี้ ไป ช่วงนี้มีแต่ปลากดน้อยแหละ แต่ต้องซิดให้เบิ่ง กระแยง กระแยงพี่น้อง ยังดี ลงไปก็ได้หมก หม้อ เอา ติด ยังได้ โอ้ติดจริงไหม ยังได้ มา บัวใหญ่พันใด นึกว่าใหญ่ แม่เอาแม่เอาแม่ โอ้ อุ้ย สวย ตัวได้แกงพี่น้อง ขาวจั่ว กดหยวก เฮ้ย โอ้ ปลาตัวกระแยงใหญ่พี่น้อง เอาอยู่รุ่นเนี่ย โอ้แม่ สวย หลงสน เอาแม่ สวย เออ เอา ปลาอย่าง กระแยง ปลากระแยงพี่น้อง ข้างแสก โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆ เอา มีตัว มีตัว มีตอด นอน อู้ย เอา สวยพี่น้อง นี่ โอ้ ติดข้าง กินอยู่ โอเคใส่นี่ นั่น ตัวเล็กๆก็เอาพี่น้องเอ้ย ไปถึงมุกหม้อ เอาปริมาณ ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวน้อย ปริมาณเอา เอา เอา มีตัว พายเรือถอย พายเรือไก่แล้วว่างั้น พี่น้อง โอ้ ดึงบ่ทัน กดป่อง โอ้ สวยตัวนี้ ออดแอดออดแอดออดแอด ตู้บัวใหญ่ เอา โอ้ ดึงขึ้นพุ่นลงนี่พอดี เอา เฮ้ย พอบึ่งอยู่ สวยพี่น้อง ปลาเฮาพี่น้อง ปลากดปลากระแยงเอาสารพัดปลา แต่ว่าเหยื่อเป็นเหยื่อหมักว่ะ ประมาณจะ ถึง20วะ นี่ตัวน้อยๆ เอาเบิดปลากระหยอกกระแยง ได้แกงนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอดีแกง หาผักขี้ขมบ่หาดอก ที่แรกว่าสิหาผักขี้ขม เอา ไปเฮา